กราบสวัสดีทุกท่านครับมาวันนี้ผมพามาดู ถ่านอัดแท่งครับนี่ก็ มาดูเครื่องก่อน เครื่อง ก็ เพิ่งลงครับเพิ่งเริ่มผลิต เราเพิ่งเริ่มทำ <laughs> นี่ครับฝนก็ตกเมื่อคืน น้ำเข้า อันนี้เครื่อง ปั่น เครื่องบด อันนี้เครื่องอัด ครับ เครื่องอัดตัด ก็รื้อ นี่ล่ะนี่ก็มาดูถ่าน เป็นแท่ง อัดเสร็จแล้วครับ เราก็เพิ่งจะเปิดทำครับเพิ่งเริ่มทำ ใครที่หาอยู่หาทานก็ ติดต่อได้ครับ นี่ก็รอตากรอเข้าไปอบครับ ยังไม่เสร็จ นี่ก็เป็นก้อน เป็นชั้นเป็นชั้น ก็ลอง ผลิตออกมาแล้วครับ ใครที่หาถ่านก็ ลองสอบถามได้ติดต่อมาได้ครับ ผมก็ ขายปลีกขายส่งครับ วันนี้ก็ไม่ได้ผลิตครับเมื่อคืนฝนตกวันนี้ก็ มาดูตอนนี้ก็รอเอาไป เข้าห้องอบครับ มาดูชุดนี้ครับนี่ชุดนี้ แพ็คเสร็จแล้ว แพ็คเสร็จแล้ว เรียบร้อย ถุงละ1 โล ใครที่หาก็ ติดต่อมาทางนี้ครับ ไม่ชัด ชัด ใครที่หาอยู่ก็ลองทักมาได้นี่ไลน์ add ไลน์เบอร์โทร เบอร์โทรนี้ครับ ก็ เรายัง ไม่ได้ออกตลาดครับก็เพิ่งผลิตนี้ก็เริ่มแพ็ค เริ่มจะแพ็คครับ ขายที่ หน้าบ้านอยู่ ก็ยังไม่ได้ออกตลาดเท่าไหร่ พี่ทำอะไรอ่ะ ฉาบปูนเหรอ นี่อะไรเนี่ยลื้อเล่นเนี่ย โอ้ นี่อันนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วครับ นี่แพ็คเสร็จแล้ว ก็รอ เรียบร้อย ก็มาดูในนี้ครับ อบแสงอาทิตย์ อบแสงอาทิตย์ นี่ครับ ไม่ได้อบตู้ครับ อันนี้อบแสงอาทิตย์ครับ ก็ เป็นชั้นเป็นชั้นครับ
ว่าอะไรต้อง เด็กเกียร์มาตาม
ก็อันนี้ก็แห้งแล้วครับนี่ แห้งแล้วเบาแล้วข้างบนบนแห้งแล้ว
เราไม่ได้
ใช้งานได้แล้ว
มาแล้ว แต่เราต้องมากั้นข้างหน้ารถหัวรถล้อเนี่ย
ก็
ก็จะสั่ง
เยอะแล้วครับ ใครที่หาอยู่หรือ หาทานอยู่หรือ ร้านหมูกระทะที่สนใจก็ สอบถามได้ครับ
นั่งดูอยู่โอ้หลายท่อ
แห้งแล้ว
รู้จะมาว่าแถวหน้าร้อนหน้าร้อนสุดที่สุด
ครับ
มันก็ พอสบายใจได้หน้าร้อน
ก็เพิ่งเริ่มผลิต ใครที่สนใจหาถ่านหรือร้านหมูกระทะร้านไก่ยงไก่ย่างนี่ นิคมบางปูก็ทักมาได้ครับ โอเคครับผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนครับ